วันนี้คุณออยมาแก้จมูกกับ Trinity Clinic นะคะ เดี๋ยวพลอยจะพามาดูปัญหาเดิมของคุณออยก่อนนะคะ ว่าก่อนแก้คุณออยมีอะไร มีปัญหาอะไรที่ต้องแก้บนใบหน้าบ้างนะคะ ในส่วนของจมูกนั้นนะคะ เดี๋ยวนะขออนุญาตซูมนะคะ จะเห็นได้ชัดว่าตัวปลายจมูกของคุณออยอะค่ะ มีความงุ้มลงแล้วก็ตกจากการที่ได้ทำจมูกไปครั้งแรกอะนะคะ แล้วก็ด้วยระยะเวลาที่แบบหลายปีแล้วนะคะ ก็อาจจะทำให้ปลายเริ่มงุ้มลงมา แล้วก็ช่วงสันที่ไม่ค่อยจะโด่งเหมือนเดิมแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือคุณหมอได้มีการดีดปลายยกปลายขึ้นด้วยเทคนิค NTLT ของเป็นเทคนิคพิเศษของทางคลินิกเรานะคะ ตอนนี้ทุกคนพร้อมที่จะดูคุณออยในเวอร์ชั่นใหม่กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว มาดูกันเลยค่ะ ว้าว สวยมากๆ สวัสดีค่ะคุณออย
ค่ะ
คุณออยเดินทางมาจากที่ไหนคะ
จากหาดใหญ่ค่ะ
โอ้มาไกลเลย รู้จัก Trinity Clinic ได้ยังไงคะคุณออย
ก็ search หาในเพจ ค่ะ search หาเอาเองอะค่ะ
อืม แล้วตัดสินใจนานไหมคะ กว่าจะมาแก้จมูกที่ Trinity
ไม่นานนะคะถ้า ดูหลายคลินิกมันก็เดี๋ยวลังเลก็เลยตัดสินใจเห็นลูกค้าที่รีวิวจากหน้าร้านก็โอเคสวยชอบค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เห็นทรงจมูกตัวเองหรือยังคะ
เห็นแล้วค่ะ
คะแนนเต็มสิบคุณพี่ออยให้เท่าไหร่คะ
ให้เต็มสิบเลยค่ะ
ให้เต็มสิบเลย
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวพลอยขอถามความรู้สึกตอนนี้คือเจ็บไหมคะคุณหมอ คุณหมอทำเจ็บไหมคะ
เอ่อไม่เจ็บนะคะเจ็บตอนที่ว่าจี๊ดจี๊ดตอนฉีดยาชาแค่นั้นค่ะ
ค่ะแบบเจ็บแค่ตอนฉีดยาชานิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะทุกคนแล้วก็มาดูทรงของคุณออยนะคะ
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณหมอได้ทำการดีดปลายยกขึ้นแล้วก็เพิ่มช่วงสัน ให้มีความสูงขึ้นกว่าเดิม แล้วก็รับกับปลายตอนนี้คือแบบเชิดสวยมากจากเดิมที่มีปลายตกนะคะ โดยใช้เทคนิค NTLT เป็นเทคนิคพิเศษของทาง Trinity Clinic เท่านั้นนะคะ เป็นเทคนิคการยืดปลายจมูกด้วยการปลูกถ่ายเนื้อเยื่อหลังหูนะคะ สวยปลอดภัยจบที่ Trinity Clinic แล้วตอนนี้รับประกัน สาม ปีเลยนะคะทุกคน ใครที่อยากได้ทรงจมูกแบบสวยๆ พุ่งๆ แบบคุณออยนะคะ สามารถทักมาได้เลยที่เพจ Trinity Clinic นะคะ ตอนนี้พลอยขอให้คุณออยฝากถึงเพื่อนๆทางบ้านที่กำลังชมอยู่แล้วลังเลที่อยากจะมาทำที่ Trinity หน่อยค่ะ
ค่ะไม่ต้องลังเลเลยค่ะตัดสินใจที่นี่เลยค่ะ
โอเค
คือแบบคือได้ทรงตามที่ตัวเองต้องการเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากค่ะ คุณออย ใครที่ตอนนี้กำลังลังเลอยู่นะคะพลอยขอฝากเคสของคุณออยนะคะ ให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ที่ทำให้คุณลูกค้าได้มั่นใจว่าถ้าเขามาทำจมูกกับที่ Trinity Clinic แล้ว คุณลูกค้าจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เรามีการบริการดูแลหลังทำเบ็ดเสร็จทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณลูกค้าได้มั่นใจกันนะคะ โอเค วันนี้ต้องให้คุณออยไปพักผ่อนก่อนนะคะ
ค่ะ
วันนี้พลอยแล้วคุณออยขอลาไปกับจมูกสวยๆนะคะ
โอเค
วันนี้บ๊ายบายค่ะ
อืม